เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไข กรณีรถ มีอาการจามที่ท่อไอเสียนะครับ เวลาเร่งแล้วผ่อนคันเร่งปุ๊บมันจะจามที่ท่อเสียดังแพทนะครับ ก็ปกติแล้วเราก็จะมาทำการอุดท่อดูดตัวนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ถ้าเราอุดท่อดูดตัวนี้แล้วมันก็ยังเป็นอยู่ ก็แสดงว่าวาล์วตัวนี้เสียนะครับ ก็คือวาล์วตัวนี้มันจะ ปล่อยให้อากาศเนี่ยเข้าไปในท่อตัวนี้นะครับทำให้เกิดอาการจาม วิธีแก้ไขคือเราก็จะหาไม้นะครับเหลาไม้ มาอุดท่อตัวนี้เลยนะครับ อุดท่อให้แน่นนะครับ อุดเสร็จแล้วแล้วก็ตัดออกแล้วก็เอาท่อตัวนี้สวมเข้าไปเหมือนเดิม สาเหตุที่มันจามเพราะว่ามันมีอากาศเข้าไปนะครับ มันก็เลยจามนะครับ บางทีตกใจเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรา อุดตรงนี้แล้วไม่หายให้เรามาอุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ไขง่าย ๆ นะครับ กรณีที่ รถมีอาการจามที่ท่อไอเสียนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดตรงนี้ออก ตัดออกเสร็จแล้วแล้วก็เอาท่ออุดเข้าไป เห็นไหมครับ แค่นี้เอง แค่นี้ก็สามารถ แก้ปัญหาเรื่องของอาการจามที่ท่อไอเสียได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ แก้ไม่ยากนะครับ ที่เราอุดก็เพื่อว่าไม่ให้อากาศเนี่ย มันถูกดูดเข้าไปในท่อเสีย มันก็เลย ทำให้ มันไม่จามนะครับ